สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีฮะ วันนี้ผมมาในสไตล์ใหม่คือวันนี้เนี่ยผมถอดหมวกมาด้วย คือไว้ผมมาได้เริ่มยาวระดับหนึ่งแล้วเราก็ถอดหมวกบ้างอะไรบ้างหน้าร้อนด้วยต้องถอดหมวกแล้วนะ หน้าร้อนถ้ายังใส่หมวกอยู่สงสัยผมร่วงแน่นอนเลย เราเน้นสระผมแล้วก็ทำสีผมนะครับถ้ามีผมงอกบ้างเราก็ถือว่ามันคือศิลปะไง คือวันนี้ผมหยิบเพลงเก่ามาทำให้เป็นอมตะและทำให้เพลงเก่ามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งฮะ เพลงนี้ผมก็ฟังตั้งแต่สมัยเด็กๆตัวพ้นโต๊ะมานิดเดียวอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ สโลแกนห้องเรานะคะท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องนะครับท่านใดร้องได้ก็คือร้องนำผมและเพื่อนๆไปก่อนเลยท่านใดที่ร้องยังไม่คล่องร้องยังไม่เก่งหรือฟังเพลงนี้มาแล้วเรายังจำไม่ได้มาอยู่รวมกับเซซีตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ intro มาใครร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะคะใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงบอกขอท่อนฮุกเหมือนเดิมนะโอเคนะฮะ นางใจนะครับของพี่ดอนสอนระเบียบครับผม เธอเป็นนางพิมพ์ของใครมาก่อน คนทั่วทั้งนครเขาก็รู้ทั่วไป ฉันรักเธอไม่เคยคิดแคลงแหนงใจ รักเธอตลอดไป ทาดไว้อยู่เหนือชีวา จะเป็นวันทองของใครก็ช่าง เธอย่อมเนื้อร้อยนางฉันเคยคิดใฝ่หา แม้ทุกคนประนามยามเธอเรื่อยมาฉันเองยังศรัทธา รักเธอนั้นเป็นอาจิน จงเพ่งดูดวงใจแห่งฉัน จะเห็นในนั้นเจิงนองล้วนกระแสสิน กระแสทานใจฉันมีให้อาบมีให้ดื่มกิน มีเพื่อล้างมลทินที่เคยเปื้อนเรือนกาย มาเป็นนางใจของฉันดีกว่า ลืมเรื่องแล้วแล้วมาลบมันเสียให้หายฉันรักเธอแน่นอนไม่มีวันนายแม้นเธอจะผ่านชายร้อยชายฉันยังรักเธอ มาเป็นนางใจของฉันดีกว่า ลืมเรื่องแล้วแล้วมาลบมันเสียให้หาย ฉันรักเธอ แน่นอนไม่มีวันนาย แม้เธอจะผ่านชายร้อยชายฉันยังรักเธอ ผมก็คิดว่าจะจบตั้งหลายรอบแล้วยังไม่จบฮะ ผมก็เล็งว่าผมจะปิดจบท่าสวยๆหลายรอบแล้วก็ทำกับผมอย่างเงี้ย เพลงนี้นะครับเพลงนางใจของพี่ดอนสอนระเบียบเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมฟังตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะฟังเพลงเหล่านี้จนผมนอนหลับไปเลยฮะ คือผมเป็นคนที่ตื่นมาก็จะมีเสียงดนตรี แล้วก็หลับไปพร้อมกับเสียงดนตรีในทุกวันทุกค่ำคืนตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ ระหว่างวันไม่ว่าผมจะทำอะไรอยู่ในบ้านหรืออะไรต่อมีอะไรก็ตามทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ล้างจานฉันเป็นคนดี ผมนี่มือวางอันดับหนึ่งเรื่องล้างจานตั้งแต่เด็กเลยอะ ผลิตภัณฑ์ล้างจานผมรู้จักทุกแบบทุกยี่ห้อแบบครีมแบบน้ำแบบผงแบบอะไรผมรู้จักผ่านมือผมมาหมดแล้วแหละ มือวางอันดับหนึ่งเรื่องล้างจานและเป็นลูกที่แสนดีของพ่อแม่คือผมเองฮะ ดังนั้นเนี่ยผมเติบโตมากับเสียงเพลงโดยเฉพาะเสียงเพลงที่มีความเป็นอมตะเสียงเพลงที่เป็นเพลงเก่าเสียงเพลงที่เราฟังเมื่อไหร่เราก็รู้สึกว่าเสียงเพลงไม่มีวันตายฮะ เพลงนางใจเป็นการ บอกความรู้สึกพร่ำพรรณนาของผู้ชายคนหนึ่งที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยากจะปลอบใจในสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าน้องไม่เหมาะสมกับพี่พี่ไปหาคนอื่นที่ดีกว่าน้องพี่อย่ามารักน้องเลย แต่ผู้ชายคนนั้น ไม่เลย ผู้ชายคนนั้นมองว่า ไม่ครับน้อง น้องนี่แหละครับ คือผู้หญิงที่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูกพี่ ไม่ว่าชีวิตน้องจะต้องตกระกำลำบาก ชีวิตน้องจะต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรมา ชีวิตน้องจะล้มมากี่ครั้ง ชีวิตน้องจะพลาดพลั้งมาเท่าไหร่ พี่นี่แหละครับ คือรักแท้ที่จะอยู่กับน้องตราบจนวันตาย ฝ่ายผู้หญิงก็อาจจะยังไม่ยอม ไม่หรอกค่ะพี่ไม่ได้ ไม่ค่ะพี่ พี่ไปหาผู้หญิงคนอื่นที่ดี พี่เป็นถึงขั้นแบบ อะไรประมาณนี้แล้ว พี่อย่ามาเสียเวลากับน้องเลย ผู้หญิงก็พยายามจะบิดเบือน ฝั่งผู้ชายไม่ยอมฮะ เพลงนางใจต้องเกิดขึ้นมาเลยผู้ชายไปนั่งเขียนอยู่ท้ายไร่ปลายนาแล้วก็ ฉันรักเธอไม่มีวันนาย แม้เธอจะผ่านชายร้อยชาย พี่ก็ยังรักน้อง และน้องคือแม่ของลูกพี่แน่นอนจ้ะ อีกสักนิดนึงนะ อีกสักนิดนึงเนี่ยผมจะศรีธัญญาคาเฟ่ละ อีกสักนิดนึงเนี่ยผมจะแบบพาพวกท่านหัวเราะแล้วก็แบบ JC มันเป็นไร เมื่อคืนมันกินอะไรมา มันกินอะไรผิดมา ถือซะว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าไปกับเนื้อเพลงนะคะ เป็นการบทสนทนาให้ทุกท่านแบบไปกับเนื้อเพลงเอาฝั่งนี้บ้าง เอาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนู้นบ้าง หรือฝั่งไหนดี แล้วตกลงไอ้ JC มันเป็นอะไร ผมจะเป็นอะไร ผมก็เป็น JC จาขอบ เป็นนักร้องผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆ ที่รอการสนับสนุนจากทุกท่านที่เป็นครอบครัว JC อยู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องนะคะ ตามเลขที่บัญชีที่อยู่ใต้ชื่อช่องของผมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณนะครับ ทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะคะ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ กดตรงนิ้วโป้ง ตรงคำว่าชอบให้เป็นสีดำเบาๆ1ครั้งนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับ สโลแกนห้องเราเบื่อเมื่อไหร่มาฟัง JC ร้องเพลง เหงาเมื่อไหร่มาฟัง JC ร้องเพลงและโม้ท้ายเพลง รู้สึกวันนี้ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเล่นอะไรตลกให้ดูเลย มาฟัง JC โม้ท้ายเพลงฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมกันมานะครับ ไม่ปล่อยมือไม่หนีห่างหายหนีหายจากผมไปที่ไหน ขอบคุณที่หนึ่งครั้งของการกดติดตามในคลิปแรกๆของท่านและท่านยังอยู่กับผมจนถึงวันนี้เป็นครอบครัว JC ที่อบอุ่นอย่างยิ่งใหญ่ด้วยกันตรงนี้นะครับและยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับท่านที่กดคำว่าติดตามหนึ่งการกดติดตามของทุกท่านนะครับคือการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนและเป็นพ่อๆแม่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาและเป็นหนึ่งในครอบครัว JC จาขอบตรงนี้และสนับสนุนผมผลักดันผมให้ทำสิ่งที่ดีกว่าในวันรุ่งขึ้นในวันถัดไปครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นครอบครัว JC เสมอมาและขอให้คำว่าเสมอมาตรงนี้เป็นคำว่าครอบครัวของ JC ตลอดไปนะฮะ ขอบคุณทุกการบอกต่อช่องแชร์ช่องนะครับ ชักเชิญชวนเพื่อนของท่านและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามาติดตาม และเป็นหนึ่งในแรงสนับสนุนผลักดัน ให้ผมทำในสิ่งที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยให้การสนับสนุนและ support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ถนัดช่องทางไหน support สนับสนุนผมผู้ชายตัวเล็กคนนี้สนับสนุนผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ support ผู้ชายตัวเล็กคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอให้ความสุขอยู่กับทุกท่านทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ Happiness be with you นะครับ Be healthy นะ ยิ้มแย้มแจ่มใส และขอให้มีความสุขทุกครั้งที่มาฟังผมร้องเพลงและโม้ได้เพลงนะครับ See you again next time นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายนะ See you นะคะ บ๊ายบายฮะ ไปแล้วนะ